คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับความรู้สึกที่เหมือนมีก้อนหินหนักๆ ทับอยู่ที่หน้าอกไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันดูเลือนลางเหลือเกิน เพื่อนร่วมรุ่นเริ่มขยับขยายไปไกล ในขณะที่คุณยังนั่งแก้ปัญหาเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในออฟฟิศมืดๆ หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่สว่างจ้าจนแสบตา คำถามที่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ หรือมันจะไปรอดจริงไหม มักจะดังก้องอยู่ในหัวในเวลาที่เราอ่อนแอที่สุด ความโดดเดี่ยวของคนที่พยายามจะสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง มันเป็นความเหงาที่อธิบายให้ใครฟังได้ยากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ความเหงาจากการไม่มีใคร แต่มันคือความเหงาจากการที่ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังมองเห็น และความจริงที่น่ากลัวที่สุดคือ หลายคนเลือกที่จะทิ้งฝันนั้นไป เพียงเพราะทนต่อแรงเสียดทานของความสงสัยไม่ไหว
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่ที่จะเปลี่ยนข้อมูลดีๆ ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าลองทำดูเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ ในตอนนี้ผมไม่ได้มาเพื่อปลอบใจด้วยคำหวานๆ แต่ผมมาเพื่อแบ่งปันกฎเหล็กของการยืนหยัด และยุทธศาสตร์ความเป็นจริง ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามหมอกควันที่น่าอึดอัดนี้ไปได้ เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้ มันคือหัวใจของการเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตและธุรกิจที่ยาวนานครับ ผมสัญญาว่าถ้าคุณตั้งใจฟังจนจบ คุณจะไม่ได้แค่กำลังใจที่ชั่วคราว แต่คุณจะได้เกราะป้องกันตัว และเข็มทิศที่ชัดเจนขึ้น เพื่อให้คุณกลับไปลองทำดูด้วยความมั่นใจที่มากกว่าเดิม ความจริงข้อแรกที่ผมอยากให้คุณจำไว้ให้มั่น คือเรื่องของนิยามความพ่ายแพ้ครับ ในโลกใบนี้ไม่มีใครมีอำนาจมาตราหน้าว่าคุณเป็นผู้แพ้ได้เลยนอกจากตัวคุณเอง ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมก้มหัวให้แก่อุปสรรค ตราบใดที่คุณยังเลือกที่จะลุกขึ้นมาสู้ในเช้าวันถัดไป เกมนี้มันก็ยังไม่จบลงครับ คนส่วนใหญ่มักจะมองหาแสงสว่างก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเดินต่อไหม แต่ความจริงของชีวิตคือ คุณต้องเลือกที่จะยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความมืดมิดนั้นให้มั่นคงเสียก่อน แล้วแสงสว่างแห่งความหวังมันถึงจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาให้เห็นทีละนิด มันเหมือนกับการที่คุณกำลังขุดอุโมงค์ครับ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าอีกเพียงแค่หนึ่งเซนติเมตรข้างหน้า อาจจะเป็นจุดที่แสงลอดเข้ามาได้แล้ว แต่ถ้าคุณทิ้งจอบทิ้งเสียมไปเสียก่อน สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดก็กลายเป็นศูนย์ทันที การเห็นแสงสว่างไม่ใช่เงื่อนไขของการสู้ แต่มันคือรางวัลของคนที่สู้จนถึงที่สุดต่างหาก เมื่อเราพูดถึงการต่อสู้ในเชิงธุรกิจ หรือแม้แต่การสร้างโปรเจกต์ส่วนตัว สิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นกับดักทางความคิดที่ใหญ่มากคือ ความอยากเท่ครับ เราหลายคนเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเพราะเห็นภาพตัวเองใส่สูทดูดี มีคนนับหน้าถือตา หรืออยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบอิสระเหมือนในโซเชียลมีเดีย แต่เชื่อไหมครับว่าธุรกิจที่ยั่งยืนจริง ๆ เขาไม่ได้เริ่มจากความเท่ แต่เขาเริ่มจากความเจ็บปวดหรือ pain point ของผู้คนครับ ถ้าคุณมัวแต่เอาความหลงใหลหรือ passion ส่วนตัวมาเป็นตัวตั้ง โดยที่ไม่เคยถามเลยว่า ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเรื่องอะไร คุณก็กำลังสร้างสินค้าที่ไม่มีใครต้องการ คุณอาจจะมี passion ในการทำกาแฟที่รสชาติซับซ้อนที่สุด แต่ถ้าแถวนั้นคนเขาแค่ต้องการกาแฟที่ดื่มแล้วตื่นเพื่อไปทำงานต่อให้ทันเวลา ความหลงใหลของคุณมันก็จะเป็นแค่ความบ้าบอที่ทำลายกระเป๋าตังค์คุณเอง ความลับที่คนสำเร็จเขาไม่ค่อยบอกกันตรงๆ คือการเลิกหน้าเงินในช่วงเริ่มต้นครับ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับทำธุรกิจก็ต้องอยากได้เงินสิ แต่ความจริงคือเงินมันมีจมูกที่ไวมากครับ มันจะวิ่งหาคนที่สามารถแก้ปัญหาให้สังคมได้จริงเท่านั้น ถ้าคุณโฟกัสที่การสร้างคุณค่า โฟกัสว่าวันนี้คุณทำให้ชีวิตใครบางคนง่ายขึ้น สะดวกขึ้น หรือมีความสุขขึ้นได้หรือยัง เมื่อคุณทำได้ดีพอ เงินมันจะวิ่งตามหลังคุณมาเหมือนเงาตามตัวครับ ยิ่งคุณแก้ปัญหาที่ยากและใหญ่เท่าไหร่ ผลตอบแทนที่ตามมาก็จะยิ่งมหาศาลเท่านั้น ดังนั้นก่อนจะบ่นว่าทำไมยังไม่รวย ลองถามตัวเองดูครับว่า วันนี้เราได้ช่วยใครแก้ปัญหาได้ดีพอหรือยัง
ในการเดินทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามนี้ สิ่งที่จะช่วยให้คุณไปได้ไกลและเร็วขึ้นคือ Connection ครับ แต่อย่าเข้าใจผิดว่ามันคือการไปประจบประแจงเพื่อผลประโยชน์ Connection ที่แท้จริงคือ ใบเบิกทางที่เกิดจากความเชื่อใจ โลกใบนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักรเพียงอย่างเดียว แต่มันขับเคลื่อนด้วยความสัมพันธ์ครับ เก่งอย่างเดียวมันดีครับ แต่มันเหมือนคุณมีรถที่แรง แต่ไม่มีน้ำมัน Connection นี่แหละครับ คือน้ำมันที่จะช่วยให้ความเก่งของคุณ เดินทางไปสู่จุดที่มันควรจะเป็นได้เร็วขึ้น การรู้จักคนถูกที่ถูกเวลาสามารถย่นระยะเวลาการทำงานหนักของคุณได้เป็น สิบ ปี แต่อย่าลืมนะครับว่าพื้นฐานของ Connection ที่ยั่งยืนที่สุดคือความซื่อสัตย์ ถ้าคุณตุกติกหรือไม่จริงใจ ต่อให้คุณรู้จักคนใหญ่คนโตแค่ไหน ประตูทุกบานก็จะปิดสนิททันทีที่คุณก้าวเท้าเข้าไป และในยุคที่ทุกอย่างหมุนไปเร็วเหลือเกิน ความล่าช้าคือศัตรูตัวฉกาจครับ ช้าก็ตายดิครับ นี่คือประโยคที่อาจจะฟังดูโหดร้าย แต่มันคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าคุณมัวแต่นั่งคิด นั่งวางแผนหาสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยไม่ลงมือทำสักที พรุ่งนี้ไอเดียที่คุณคิดว่าเจ๋งที่สุด อาจจะกลายเป็นของเก่าไปแล้ว เพราะมีคนอื่นที่เขาเร็วกว่าลงมือทำไปก่อนแล้ว ความสมบูรณ์แบบคือศัตรูของความก้าวหน้าครับ ในโลกของการทำงานจริง ๆ ใครที่กล้าลองทำดูก่อน ปรับเปลี่ยนไวกว่า คนนั้นคือคนที่รอด การออกจาก safe zone ไม่ใช่แค่การเดินออกมาเฉยๆ แต่มันคือการวิ่งออกไปเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนด้วยความเร็วที่คุณสามารถควบคุมได้ เมื่อคุณเริ่มมีทีม หรือเริ่มมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ซับซ้อนขึ้น บทเรียนสำคัญที่ผมอยากให้คุณสลักไว้ในใจเลยคือ เรื่องความชัดเจนครับ ความเกรงใจเป็นสมบัติของคนดี แต่มันมักจะเป็นหายนะของคนทำธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องเงินทองและการตัดสินใจ คุณต้องคุยเรื่องหุ้น อำนาจหน้าที่ และผลประโยชน์ให้จบตั้งแต่วันแรกที่ยังรักกันดีอยู่ อย่ารอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยมาคุย เพราะตอนนั้นอารมณ์จะอยู่เหนือเหตุผลเสมอ
ทีมเวิร์คคือหัวใจครับ แต่ความโปร่งใสคือเส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจนั้น และที่สำคัญที่สุด อย่าเอาญาติมาทำธุรกิจถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณต้องเลือกระหว่างเหตุผลของงาน กับอารมณ์ของครอบครัว คุณจะเจ็บปวดเสมอ และบ่อยครั้งที่ธุรกิจพังแล้ว ความสัมพันธ์ที่ประเมินค่าไม่ได้ในครอบครัวก็พังตามไปด้วย มันไม่คุ้มหรอกครับที่จะเอาความผูกพันทั้งชีวิตไปเสี่ยงกับตัวเลขในบัญชี ในการบริหารจัดการนั้น แม้เราจะอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม แต่ในนาทีวิกฤต ประชาธิปไตยอาจจะไม่ใช่ทางออกเสมอไปครับ องค์กรที่ดีต้องมีคนที่มีอำนาจฟันธง และกล้าที่จะทุบโต๊ะเพื่อจบปัญหา ถ้าทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดในการตัดสินใจทุกเรื่อง ผลคือคุณจะพายเรือในอ่างและไม่ไปถึงไหนสักที ผู้นำที่แท้จริงต้องกล้าที่จะแบกรับความเสี่ยง และตัดสินใจในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า และต้องกล้าที่จะเสียสละก่อนใครเพื่อน ถ้าคุณอยากเป็นหัวหน้าคน คุณต้องกล้าเจ็บก่อนลูกน้อง ต้องกล้าเสียผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่เอาเปรียบคนที่เขาลุยมากับคุณ อย่าเป็นคนที่ได้ดีแล้วถีบหัวส่งคนที่เคยแบกคุณขึ้นมา เพราะในวันที่คุณตกลงมา คนเหล่านั้นแหละครับที่จะไม่ยื่นมือมารับคุณ การทำธุรกิจคือการบริหารความเสี่ยงและความสัมพันธ์ครับ หุ้นส่วนเยอะไปก็วุ่นวาย มากคนก็มากความ เลือกคนที่เป็นตัวจริงและมีเคมีที่เข้ากันมาทำงานด้วยจะดีกว่า และเมื่อคุณต้องสื่อสารออกไปภายนอก เช่นการไปเสนองานต่อนักลงทุน จำไว้ว่าเวลาของเขามีค่ามาก เตรียมตัวให้พร้อมเสมอด้วยสไลด์ สาม รูปแบบ คือแบบ สาม นาทีเพื่อดึงความสนใจ แบบ สิบ นาทีเพื่อลงรายละเอียด และแบบ หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อการเจาะลึก คุณต้องรู้จักคนฟังของคุณให้ดีพอๆกับที่รู้จักสินค้าของตัวเอง การทำการบ้านคือความลับของความสำเร็จในทุกการเจรจาครับ
ในระหว่างทางที่คุณกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานหนัก คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมทางมันยากจังวะ ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะทางที่ถูกมักจะยากเสมอ ถ้าทางไหนมันเดินสบายเกินไป ให้ระวังไว้ว่าคุณอาจจะกำลังเดินลงเขา หรือเดินหลงทางอยู่ในทุ่งหญ้าที่ไม่มีจุดหมาย ของจริงมันต้องลำบากครับ มันต้องมีการต่อสู้ มีความผิดพลาดเกิดขึ้น แต่อย่ากลัวความผิดพลาดครับ พลาดได้แต่ต้องจำ และห้ามพลาดซ้ำในเรื่องเดิม การผิดซ้ำซากในเรื่องเดิมๆ คือเครื่องหมายของคนที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แต่ถ้าคุณเรียนรู้จากมัน ความผิดพลาดนั้นจะกลายเป็นครูที่สอนให้คุณอุดรูรั่วได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งคนรอบข้างอาจจะมองไม่เห็นสิ่งที่คุณทำ เขาอาจจะวิจารณ์หรือแม้แต่เยาะเย้ยในความพยายามของคุณ คำตอบเดียวที่ทรงพลังที่สุดคือ ไม่ต้องพูดอะไรครับ ก้มหน้าก้มตาทำต่อไป ช่างแม่งความเห็นที่ไม่ได้ช่วยให้งานเดินหน้าทำให้สำเร็จจนผลลัพธ์มันตะโกนออกมาเอง เพราะในวันที่คุณยืนอยู่บนยอดเขา ทุกคนที่เคยสงสัยจะเข้าใจทุกอย่างเองโดยที่คุณไม่ต้องอธิบายเลยสักคำ แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ความขยันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ทิศทางสำคัญกว่าแรงเสมอ ถ้าคุณขยันวิ่ง แต่ดันวิ่งไปผิดทาง คุณก็ยิ่งห่างไกลเป้าหมายออกไปทุกที ดังนั้นต้องหมั่นเช็คเข็มทิศชีวิตและธุรกิจของคุณอยู่เสมอ ว่าเรายังอยู่ในเส้นทางที่ใช่หรือเปล่า ใช้สมองให้มากกว่าใช้แรงครับ การใช้แรงทำมันเหนื่อยและมีขีดจำกัด แต่การใช้สมองคิดหาวิธีที่ฉลาดขึ้น พลิกแพลงมากขึ้น จะช่วยให้คุณเข้าถึงความมั่งคั่งได้ยั่งยืนกว่า ปัญหามันแก้ได้เสมอถ้าคุณไม่ดักดานอยู่กับวิธีเดิมๆที่มันพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ผล การยืนหยัดสู้ไม่ใช่การดันทุรังแบบไร้สติ แต่มันคือการยืนหยัดในเป้าหมาย แต่ยืดหยุ่นในวิธีการครับ เมื่อคุณมีทีมที่ดี มีแผนสำรองที่รัดกุม และมีใจที่พร้อมจะสู้ตลอดเวลา นั่นแหละคือเกราะกันตายที่จะทำให้คุณอยู่รอดในทุกสมรภูมิ บทเรียนทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้เมื่อมองดูภาพรวมแล้ว มันคือการหลอมรวมระหว่างความเข้าใจในมนุษย์ และความเข้มแข็งของจิตใจครับ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการที่ใครสักคนไม่ยอมแพ้ต่อความมืดมนในใจตัวเอง และเปลี่ยนความกลัวเป็นพลังในการสร้างสรรค์สิ่งที่มีค่าให้กับโลกใบนี้ ความลำบากที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันคือแบบฝึกหัดที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งพอที่จะครอบครองความสำเร็จในอนาคต ถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณหยิบไปใช้ทันทีหลังจากฟังจบ คือการกลับไปสำรวจดูครับว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันแก้ปัญหาให้ใครได้จริงไหม และคุณได้ซื่อสัตย์กับตัวเองและคนรอบข้างมากพอหรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่ ก็จงเดินหน้าต่อด้วยความมั่นใจครับ เพราะทุกๆการลองทำดูในวันนี้ คืออิฐแต่ละก้อนที่คุณกำลังวางเพื่อสร้างปราสาทแห่งความสำเร็จของคุณเอง สิ่งเดียวที่ผมอยากจะฝากไว้เป็นทองคำทางความคิดสำหรับตอนนี้คือ ความพ่ายแพ้ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่คุณล้มลง แต่เกิดจากการที่คุณตัดสินใจว่าจะไม่ลุกขึ้นมาอีกต่อไป ตราบใดที่คุณยังหายใจ และยังมีความกล้าที่จะลงมือทำเกมนี้เป็นของคุณเสมอครับ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวและแง่คิดที่ดุดันแต่จริงใจในวันนี้ จะเป็นเหมือนน้ำมันที่ช่วยเติมไฟในใจคุณให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ถ้าเนื้อหาในตอนนี้มันสะกิดใจ หรือทำให้คุณเห็นทางสว่างในมุมไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังนี้ให้กับเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe หรือติดตามช่องลองทำดู Just Try It ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมเดินทางและเติบโตไปด้วยกันในทุกๆตอน สำหรับคุณผู้ฟังครับ มีส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนถูกดึงหู หรือรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการได้ยินในตอนนี้พอดีบ้างไหมครับ หรือมีบทเรียนราคาแพงจากการทำธุรกิจหรืองานที่อยากจะแบ่งปัน เพื่อเป็นวิทยาทานให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ลองทำดู และได้เรียนรู้ไปด้วยกัน คอมเมนต์บอกเล่ากันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมสัญญาว่าจะเข้าไปอ่านและร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกคนแน่นอน จำไว้นะครับ ชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่จบสิ้น และทุกการลงมือทำมีค่าเสมอ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ขอให้ทุกคนมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ต้องการครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ